สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง10ทิศ channel นะครับ วันนี้ผมก็มีพยัคฆ์แสนล้านนะครับผมพระเครื่องของหลวงพ่อพัฒน์อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ผมที่ป๋องสุพรรณได้สร้างขึ้นมานะครับผม อันนี้ผมจะมีเนื้อหลักๆเลยนะครับ ผมเป็นเนื้อเงินนะครับ ผม รายการที่1นะครับ เนื้อเงินลงยาธงชาตินะครับ ผม กับเนื้อเงินลายเสือนะครับ ผม อันนี้เป็นเนื้อเงินลายเสือ ให้ชมความสวยกันนะครับผม เนื้อเงินลายธงชาติกับเนื้อเงินลายเสือนะครับผม เหรียญรุ่นนี้จะมีความพิเศษอย่างนะครับผม เลขโค้ดจะอยู่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างของเหรียญนะครับ นี่นะครับ เลขโค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับผม ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นกันหรือเปล่านะครับ มีความสวยนะครับ สวยมากนะครับผมเหรียญตัวเหรียญ เหรียญรุ่นนี้จะมีทั้งหมด ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมี2บล็อกนะครับผม มีบล็อกธรรมดากับบล็อกทองคำนะครับผม ของผมก็จะเป็นบล็อกธรรมดานะครับเหรียญนี้ เป็นบล็อกธรรมดาทั้งคู่นะครับผม แต่เป็นเนื้อเงินนะครับผม ในท้องตลาดก็นิยมกันอยู่นะครับ แล้วผมก็มีแบบลุ้นเนื้อนะครับผม ผมปิดแบบลุ้นเนื้อมานะครับนี่ เพิ่งได้มาพัสดุ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับผมแบบลุ้นเนื้อว่าผมได้อะไรบ้างนะครับผม ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตแกะกล่องพัสดุนะครับผมอาจจะช้านิดนึง มีทั้งหมด5ลุ้นนะครับผมผมเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับว่าผมได้อะไรบ้างพี่เขาห่อมาแน่นหนามากเลยครับผมนี่นะครับผม5ลุ้นนะครับผม มาดูเราว่าเราจะได้เนื้ออะไรบ้างนะครับ มาดูกันอีกทีนะครับ นี่นะครับผม กล่องซีลเดิมๆนะครับผม5กล่องนะครับผมที่ผมแกะเมื่อกี้นะครับ ซีลกล่องก็ได้พิมพ์สกรีนคำว่าป๋องสุพรรณนะครับผม มาดูเลยครับวันแรกว่าผมจะได้อะไรนะครับ โอ้โหรายการที่4นะครับผม โอ้โหอัปปาก้าลงยา3 สีนะครับผมรายการที่4นะครับผมว่าน่าจะเป็นอัปปาก้าลงยา3 สีนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ก็ ช่วยบอกหน่อยนะครับผมว่าเป็นรายการอะไรว่าเป็น ลงยา3 สีหรือ4 สีนะครับผมไม่แน่ใจ เลขโค้ดเดี๋ยวดูนะครับ เลขโค้ดอยู่ไหนเนาะ เหรียญนี้ผมหาเลขโค้ดไม่เห็นนะแปลกมากเลยเหรียญนี้ผมหาเลขโค้ดไม่เห็น ปกติเลขโค้ดจะอยู่สันเหรียญนะครับแต่ไม่มี เหรียญนี้อ๋อเจอแล้ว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  ขออนุญาตส่องเลยนะครับว่าเลขอะไร เลขโค้ด8041นะครับผมเลขนี้ เหรียญนี้ เป็นอัปปาก้านะครับผม โค้ดเลเซอร์นะครับเกือบตกมุมนะครับเหรียญนี้ เปิดอีกนะครับ ค่อนข้างจะช้าหน่อยนะครับคลิปนี้ผมค่อยๆเปิดไปดูไปเรื่อยๆนะครับผม โอ้โหรายการที่18นะครับผมสีอย่างนี้ผมว่าน่าจะเป็นเนื้อสัตตะนะ รายการที่18นะครับเนื้อสัตตะลงยาจีวรนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมน่าจะเป็นสัตตะนะสีนี้ เลขโค้ด 46994นะครับผมเลขโค้ด46994เปิดกันอีกรุ่นนะครับผม รายการที่16แล้วครับผม ผิวรุ้งแบบนี้ โอ้โห เป็นผิวรุ้งนะครับผม รายการที่16เพื่อนๆคนไหนรู้ก็บอกหน่อยนะครับพอดีผมไม่ได้ดูใบรายการเลย เลขโค้ด57501นะครับผม57501นะครับผม เดี๋ยวก็ได้ของดีมาหนึ่งอันนะครับผม เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาสีสีนะครับ สวยสวย ว่าสวยนะครับ อย่างนี้ก็ดีทุกเหรียญนะครับ พระหลวงพ่อปลุกเสก รายการที่7นะครับผม ผมว่าน่าจะเป็นอัปปาก้าอีกครับ เนื้อนี้ อัปปาก้านะครับผม อัปปาก้าลงยา2สีนะครับผม2หรือ3แบบนี้เรียก3ไหม ผมว่าน่าจะ3สีนะครับ แบบนี้เรียก4สีแน่เลยเนี่ย แบบนี้อัปปาก้าลงยา4สีแน่เลย ผมว่าแล้วนี่เรียกอัปปาก้าลงยา3สี ชัวร์เลย เลขโค้ด3หลักนะครับวันนี้เลขอะไรเนี่ย โอ้4หลักครับ9419ครับผม เลขโค้ด4หลักนะครับ9419อัปปาก้านะครับผม เหรียญสุดท้ายนะครับผม สุดท้ายแล้วนะครับเหรียญนี้ โอ้รายการที่15ครับผมเนื้อฉนวนไหมอ่ะรู้ว่าเนื้ออะไร น่าฉนวนนะครับผมดูไม่ผิดน่าจะฉนวนลงยาจีวรนะครับเหรียญนี้ สวยนะครับถือว่าสวย ซองแตกแล้ว เนื้อฉนวนลงยาจีวรนะครับสวยไหมครับ เลขโค้ด21381นะครับผม21381นะครับผม ทั้งหมดที่ผมจะได้นะครับก็จะมี อัปปาก้า2เหรียญนะครับผม อัปปาก้า2เหรียญ อันนี้จะเป็นสัตตะลงยาจีวรนะครับผม18อันนี้ผิวรุ้ง แล้วก็เนื้อฉนวนนะครับผม เพื่อนๆคนไหนเปิดได้แบบไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่อง10ทิศ channel ด้วยนะครับผม แล้ววันหลังผมจะมาแกะพระ ลุ้นเนื้อที่ดีแบบนี้ให้ดูอีกนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่รับชม ขอบคุณครับ